สวัสดีจ้านักเรียนน้อย สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ อ่ะ อีหล่า อีหล่าดูตรงนี้ อีหล่าเถิบมา อีหล่าเถิบมาแบบนี้ อีหล่าตรงนี้ ตรงนี้เรียกว่าอะไร นิ้วอะไร
นิ้วชี้
นิ้วเท้า เออ ถ้านิ้วเท้า นิ้วชี้คือนิ้วนี้นิ้วเดียว โอเคไหมคะ อ่ะ เอาขาแม่ขึ้นมาวางแบบนี้ เออ วางแบบนี้ อีหล่าเถิบมาอย่างนี้ปุ๊บ เออ เถิบมาอย่างนี้ปุ๊บ ทีนี้อีหล่าดู อีหล่าจำตรงนี้ หนึ่ง พูดด้วย หนึ่งนะจ๊ะ จะบอกให้ เออ ลงมาตรงนี้ กลางนะจ๊ะ จะบอกให้ เออ เราเรียนตรงนี้ เราไม่เอาตรงนี้ไปเปรียบเทียบกับที่อื่น บอกสิ เราเรียนตรงนี้ เราจะไม่เอาตรงนี้ไปเปรียบเทียบกับที่อื่นนะคะ จะบอกให้ บอกสิ <laughs> อ่ะ มาตรงนี้ ตรงนี้คือสี่นะจ๊ะ จะบอกให้ บอกด้วย
สี่นะจ๊ะ
สี่นะจ๊ะ จะบอกให้ เป็นเพื่อนกัน ตอนนี้เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันไหม เออ <laughs> อายุ 18 ปีเท่ากันไหม เออ เราเป็นเพื่อนกันนะตัวเอง บอกสิ บอกดิ ตัวเอง เราเป็นเพื่อนกันนะ เออ
บ่กล้าเว้า
บ่กล้าเว้า เออ บ่กล้าเว้า ทีนี้หนูเอามือวางอย่างนี้ เอามือวางอย่างนี้ เอานิ้วโป้งวางอย่างนี้ แล้วหนูเอานิ้วโป้งทับกัน เอานิ้วโป้งมาทับกันแบบนี้ เอาดันแขนตึงๆ ทีนี้ ดันแขนตึงๆ นับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
หนึ่ง
สอง
โน บอกว่าหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งฝ่าเท้า
หนึ่งฝ่าเท้า
หายใจออก ถามสิ ตัวเองสบายไหม
ตัวเอง
<laughs> เอาลงไปใส่กลาง เอานิ้วโป้งทับกันอีก เอาดันแขนตึงๆ แขนตึงอีก นับ
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า กลางนะจ๊ะ
กลางนะจ๊ะ
ตัวเอง บอกตัวเองด้วย ตัวเอง
ตัวเอง
เอาไปใส่สี่ทีนี้ อ่ะ ดัน ดัน แขนตึงนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
สี่นะจ๊ะ ตัวเอง
สี่นะจ๊ะ ตัวเอง
โอเค จำได้ไหม จำได้แล้ว เก่งจังเลย ชมตัวเอง ชมตัวเอง ตบมือสามครั้ง โน เอาอย่างนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม ยกนิ้วโป้งขึ้นแบบนี้ อ่อนซ้อนเจ้าของเด้ เอาไหนหนึ่งอยู่ตรงไหนหนึ่งหนึ่งหนึ่งเอามือวางใหม่หนึ่งอ่ะแขนตึงๆนับ
หนึ่ง
สองสามสี่ห้าหนึ
สองสี่ห้า หนึ่ง่สองสามสี่ห้า
ง หนึ่งเอาแค่ห้าพอเอาแค่ห้าพอเอาลงมาตรงนี้เป็นกลางนับ
หก หนึ่ง สองสามสี่ห้า
กลางเอาลงมานับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่
สี่
ตอนนี้เรามีกี่จุด อันนี้เรียกว่า
เท้า
หนึ่ง หนึ่งอันนี้เรียกว่า
สอง
กลางอันนี้เรียกว่า สี่
สี่
แสดงว่า หนึ่งกลางสี่สี่กลางหนึ่งเมิดมือเมิดเว้น <laughs> โอเคไหมคะโอเคไหมไหนเอาตีนนี้ขึ้นมาอีกเอาด้านนี้มาไหนหนึ่งอยู่ตรงไหน
หนึ่ง
บีบยังไงเอานิ้วโป้งบีบยังไงคะเอาแขนตึงนะ
หนึ่งสอง
น้ำหนักได้นะ
สามสี่ห้าหก
หนึ่ง
สอง
เอาลงไป
สาม
เอาลงไปกลางนับ
หนึ่ง
น้ำหนักได้นะเนี่ย
สอง สามสี่ ห้า
กลางเอาไปใส่สี่
สี่
นับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
สี่ หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ตบมือด้วยค่ะ
อ่อนซ้อนเจ้าของดิ เก่งจังเลยอ่ะทีนี้ฟังต่อทีนี้หนูกินข้าวอิ่มนานยังลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนหนูลุกขึ้น
เพิ่งอิ่ม
เพิ่งอิ่มว้ายเพิ่งอิ่มเป็นหมอไม่ได้สิ
ป๊าด
มันจะจู
ตอบได้ทุกคำถามแล้วนะเก่งมากเนาะ
เก่งแล้วเนี่ยเก่ง
เนาะ
5 ปีเก่งครับ
ตอบได้ทุกคำถามเลยอ่ะ
เอาทีนี้กำอย่างนี้เอากำอย่างนี้กำแบบนี้ลูกกำอย่างนี้กำอย่างนี้ไม่กำอย่างนี้เอาดึงดึงมานับ
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ย
หกื
ดสบายตัวเองหนึ่ง
ยืดสบายตัวเองหนึ่ง
ดึงอีก
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ ห้า
ยืดสบายตัวเองสอง เอาดึงอีก
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
ยืดสบายตัวเองสามถามที่ตัวเองสบายไหม
ตัวเองสบายไหม
<laughs> เก่งนะดิเก่งเอามาดูดูดิเก่งดิเสือบ่เสือบ่
เก่ง
เอามาดูดูดิเก่งดิเนี่ย
เก่ง
เก่ง เออเดี๋ยวยายดูกล้องก่อนมันปิดยังโอ้ย เก่งจังเลย ฮะ เก่งมากเลยเอากล้องยังเหลืออยู่อีก เออโอ้ยเอาทีนี้เหยียดขามาบอกเหยียดขามาไม่ยกกดขึ้นแบบนี้หนูลุกขึ้นกดอย่างนี้เอามือวางอย่างนี้ กดนับ
หนึ่ง
ไม่อย่าเพิ่งนับหนูเลื่อนตัวหนูออกมาอีกก่อน โน้มไปมองหน้าขึ้น นับทีนี้นะ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
สี่ สี่ เออเอามาใส่ตรงนี้ แบมือออก แบมือออกอย่างนี้ โน้มนับ
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
กลาง เอาไปใส่อีกหนึ่งไปใส่หนึ่งกดเหมือนเมื่อกี้นี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งนึกชมตัวเองก่อนหนึ่งสองสาม อ่อนซ้อนเจ้าของดิเฮ้ เป็นนวดให้แม่นะ นวดให้ป๊าป๊าด้วยเรียกป๊าป๊าหรือเรียกพ่อ
พ่อโลด
เรียกพ่อ เดี๋ยวไปนวดให้พ่อเด้อ ได้ยินไหม
พ่อไปทำงานยังไม่มา
เอาก็ตอนเย็นพ่อกลับมา
พ่อไม่ได้กลับมาอีกหลายปี
พ่อติดทหารบ่ พ่อติดทหารบ่เอากดข้างนี้กดข้างนี้เอาสี่สี่ไป
หนึ่ง
อย่าพึ่ง เอาหัวโน้มไม่ต้องเอามืออ่ะโน้ม
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
สี่ มาใส่กลาง
หนึ่งสองสาม
สบายแล้วนี่
สี่ ห้า
กลางมาใส่หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย
เก่ง
หก
โอ้ห้าพอ เดี๋ยวยายอยู่กล้องกับนั้นปิดยัง
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
อ่ะ